สวัสดีค่ะ ครูเอญ่าอภิญญาพัฒสานะคะ วันนี้ค่ะกับโปรแกรมพิเศษปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะนะคะ Day ที่ 19 ค่ะ สร้างอาชีพเป็นเห็นรายได้นะคะเป้าหมายของทุกคนครูบอกเลยว่าอยากร่ำรวยอยากมีงานที่ดี อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ในวันนี้เองนะคะเรามาโฟกัสกันค่ะในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพ แน่นอนค่ะโลกปัจจุบันนี้คุณเห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรไหมคือโลกแห่งยุค 5G ค่ะโลกแห่งออนไลน์ค่ะนะคะแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าหนูอยากร่ำรวยหนูอยากมีเงินเก็บอยากมีรายได้เยอะๆแต่ถ้าหนูทำงานประจำในวันนี้รายได้หนูมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าลูกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นอกจากขึ้นนะคะรายได้ปีละ500ปีละ 1,000 ปีละ 10,000 บาทแต่ในวันนี้เองถ้าเกิดว่าเราโฟกัสเป้าหมายของเราว่าอยากมีเงินเก็บปีละ10ล้านบาทเราจะต้องมองหาค่ะอาชีพที่มันสามารถตอบโจทย์กับเป้าหมายของเราได้วันนี้ คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่เขาสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้มหาศาลได้มีไหมคะคุณว่าแน่นอนมีนะคะคนที่ เขาไม่มีทุนเลยอ่ะแต่เขาอยากมีรายได้อ่ะอยากมี รายได้อยากมีเงินเก็บอ่ะอยากมีชีวิตที่ดีคุณคิดว่าถ้าเขาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำในสิ่งที่เขามีความสามารถทำในสิ่งที่เขาถนัดเขาสามารถสร้างรายได้ได้ไหมลูก คำตอบคือได้ทั้งหมดค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครอาชีพไหนแบบไหนก็ตามค่ะถ้าวันนี้คุณตัดสินใจเลือกและลุยไปกับ โลกออนไลน์ คุณมีอาชีพที่คุณสามารถเลือกเองในสิ่งที่ตัวเองชอบ อาชีพนั้นค่ะตอบโจทย์กับคุณมากๆอาชีพใน โลก 5G นี้ คืออาชีพออนไลน์ที่ตอบโจทย์กับทุกคนมากที่สุดไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะแต่หนูเลือกในสิ่งที่หนูถนัดแล้วเอาออกมาขายตัวตนออกมาสร้างตัวตนของตัวเองคุณสามารถมีรายได้เยอะแยะมากมายเด็กอายุค่ะ3ขวบ5ขวบมีรายได้จากการ เล่นของเล่นค่ะเล่นของเล่นอัดคลิปนะคะเห็นไหมรีวิวสินค้ารีวิวของเล่นรีวิวขนมแปลกๆเขาก็มีรายได้กันเยอะแยะมากมายเลยวันนี้คุณเองเลือกที่จะสร้างรายได้จริงหรือเปล่าเลือกที่จะสร้างอาชีพ ที่มันเป็นไปตามเป้าหมายของเราจริงๆหรือเปล่าอยากมีเงินเก็บแต่ทำงานประจำเงินเก็บ10ล้านมันคงเป็นไปไม่ได้แต่วันนี้ถ้าคุณผันตัวเองใหม่เลือกอาชีพให้กับตัวเองค่ะไม่ใช่ว่าต้องลาออกจากข้าราชการแต่ในเวลาว่างวันหยุด คุณสามารถค่ะใช้เวลาเหล่านั้นค่ะมาสร้างตัวตนหรือเลือกอาชีพบนโลกออนไลน์ได้มันอาจจะเป็นโจทย์ที่ดีนะคะมันอาจจะเป็นอาชีพที่ ตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะสร้างอาชีพเป็น เห็นรายได้ในวันนี้เราตัดสินใจเลือกอาชีพที่คุณรักเลือกในสิ่งที่คุณถนัดลองดูนะคะมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันค่ะขายไอเดียให้บรรเจิดนั่นแหละค่ะอาจจะเป็นงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณคลิปนี้ครูแบ่งปันเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ